พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับการเรียกอัตราดอกเบี้ยนะครับผมในสัญญานะครับผม การการให้กู้ยืมเงินนะครับผมระหว่างบุคคลธรรมดานะครับบุคคลต่อบุคคลธรรมดานะครับผมอ่ามีใช้นิติบุคคลที่เป็นธนาคารนะครับผมหรือว่าเป็นนอนแบงค์นะครับผมที่เป็นสถาบันทางการเงินพวก leasing สินเชื่อนะครับผมที่จดทะเบียนภายใต้การกำกับดูแลและการประกาศของอ่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมหรือว่าอ่าธปทนะครับผม อ่าการกำหนดอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนะครับผมซึ่งสถาบันทางการเงินนะครับผมโดยการประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมอ่า ภายใต้ในการดูแลของกระทรวงกระทรวงการคลังด้วยนะครับผมว่าการกำหนดอัตราดอกเบี้ยโดยต้องเป็นเป็นตามประกาศนะครับผมเช่นครับผมไม่เกินร้อยละสิบแปดหรือว่าไม่เกินร้อยละสิบเก้านะครับในในกรณีที่เป็นอัตราดอกเบี้ยผิดนัดนะครับผมนี่เป็นความรู้ที่ให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับผม อ่าท่านจะทราบว่าดอกเบี้ยอ่าขออภัยครับอัตราดอกเบี้ยในขณะนั้นนะเท่าไหร่นะครับผมท่านสามารถดูจากทางประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ครับผม ซึ่งเป็นการพูดของนิติบุคคลนะครับผม อ่าเรามาดูนะครับการพูดของบุคคลธรรมดาบ้างครับผมให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดาเช่นนางกนางขอนางคอปล่อยกู้นะครับผมการปล่อยกู้ดังกล่าวนะครับผมต้องไปจดทะเบียนนะครับผมทวงถามหนี้นะครับผมต่ออ่าสถานีตำรวจด้วยนะครับผมว่าท่านนะครับทำเกี่ยวกับ ธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยให้กู้เพื่ออ่าเพื่อในการได้รับผลกำไรจากดอกเบี้ยนะครับผมแต่นะครับผมท่านจะเห็นว่าเวลาท่านเดินไปตามที่สาธารณะท่านจะเห็น ใบนะครับติดตามกำแพงติดตามเสาไฟฟ้าตู้โทรศัพท์เต็มไปหมดครับให้กู้เงินนะครับผม ให้ท่านกู้เงินโดยเสียอัตราดอกเบี้ยห้าจุดเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับผมจากที่ผมคำนวณแล้วนะครับผมว่าอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนะครับผมอ่าเกินร้อยละสิบห้าต่อปีแน่นอนครับผิดกฎหมายครับผิดกฎหมายอะไรครับผิดกฎหมายตามพรบให้กู้เงินนะครับผม อ่าขออภัยครับผิดกฎหมายตามพรบนะครับผมห้ามเรียกอัตราดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับผมมีโทษจำคุกด้วยนะครับผม อ่าเราจะเห็นนะครับการให้กู้เงินนะครับผมโดยอาศัยอัตราดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดานะครับผมอ่าตามมาตราเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับกำหนดนะครับผมถ้าจะต้องเสียดอกเบี้ยแก่กันมิได้กำหนดไว้โดยนิติกรรมหรือกฎหมายชัดแจ้งนะครับให้ใช้อัตราดอกเบี้ยร้อยละเจ็ด อ่า เจ็ดจุดห้า หรือว่าเจ็ดครึ่งต่อปีนะครับผม นะครับผมถ้าตามมาตราที่หกร้อยนะครับผมห้าสิบสี่นะครับผมแห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับท่านห้ามมิให้คิด ดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีถ้าในสัญญากำหนดอัตราดอกเบี้ยเกินนั้นให้ลดลงมาเป็นร้อยละ สิบห้าต่อปีนะครับผมเพราะเหตุนี้นะครับกำหนดไว้เลยนะครับถ้าท่านจัดกำหนดไว้ในสัญญานะครับในการให้กู้เงินแก่ประชาชนนะครับถ้าท่านเป็นบุคคลธรรมดานะครับท่านต้องอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับเพราะท่านไม่ใช่นอนแบงค์ครับแล้วไม่ใช่สถาบันทางการเงินโดยการประกาศโดยมีผลตามกฎหมายนะครับผม อ่า อ่าถ้าสมมติว่าท่านบอกว่าท่านไม่ได้กำหนดไว้ในสัญญานะครับบอกว่าให้กู้ยืมเงินเฉยๆนะครับผมลงชื่อผู้กู้แต่ไม่ได้ระบุชัดแจ้งนะครับ อ่ากฎหมายกำหนดนะครับผมร้อยละให้กฎหมายให้ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับถ้าท่านนำคดีไปฟ้องศาลศาลท่านก็ให้ตามนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นการให้กู้เงินประชาชนและประชาชนด้วยกันที่ไม่ได้เป็นนิติบุคคลและจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมสิ่งนี้เป็นความรู้นะครับผมเพื่อท่านจะได้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับในการกู้ยืมเงินนะครับในสภาวะเศรษฐกิจนะครับผมในโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับทำให้เกิดความเดือดร้อนกันไปทั่วนะครับหากมีใครอาศัยช่องโหว่โดยการเอารัดเอาเปรียบประชาชนท่านสามารถโต้แย้งได้ครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความวิถีพุทธ ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์นะครับผม ขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับแล้วยากจนทางสภาทนายความเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผม ทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ